ถ้าแฟนเก่ง คุณจะเก่งตาม หนึ่ง. เขาไม่ต้องสอน แต่คุณเรียนรู้เอง เมื่อคุณเห็นแฟนตั้งใจทำงาน วางแผนชีวิตและรับผิดชอบสิ่งที่เลือก คุณจะค่อยๆซึมซับนิสัยนั้นโดยไม่รู้ตัว เหมือนอยู่ใกล้คนขยัน แล้วใจเราไม่กล้าขี้เกียจอีกต่อไป สอง. มาตรฐานชีวิตจะสูงขึ้นเงียบๆ แฟนที่เก่งมักไม่ยอมปล่อยชีวิตให้ไหลไปวันๆ พอคุณใช้ชีวิตข้างๆเขา คุณจะเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่า เราจะทำชีวิตให้ดีกว่านี้ได้ยังไง สาม. คำว่าพอแค่นี้จะหายไปจากหัว เวลาที่แฟนพยายามพัฒนาตัวเองตลอด คุณจะรู้สึกว่าการหยุดอยู่ที่เดิม มันไม่ค่อยสบายใจเท่าเดิมอีกแล้ว สี่. คุณเริ่มจัดการเวลาจริงจังขึ้น จากคนที่เคยปล่อยวันให้หมดไปกับเรื่องเล็กๆ จะเริ่มเห็นคุณค่าของเวลา เพราะเห็นแฟนใช้เวลาอย่างมีเป้าหมายทุกวัน ห้า. การบ่นน้อยลง การลงมือทำมากขึ้น แฟนที่เก่งมักไม่บ่นพร่ำเพรื่อ แต่เลือกลงมือแก้ปัญหา และนิสัยนั้นจะค่อยๆ เปลี่ยนคุณจากคนพูดเยอะเป็นคนทำจริง หก. คุณเริ่มรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้น เมื่อแฟนไม่โทษโชค ไม่โทษคนอื่น คุณจะเลิกโทษโลก แล้วหันมาถามตัวเองว่า เราควรทำอะไรกับชีวิตนี้ดี เจ็ด. วงสนทนาเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ จากที่เคยคุยแต่เรื่องดราม่า จะเริ่มคุยเรื่องไอเดีย อนาคต และการเติบโต เพราะสิ่งแวดล้อมเปลี่ยน ความคิดก็เปลี่ยน แปด. คุณกล้าคิดไกลกว่าที่เคย แฟนที่เก่งมักมองไกลกว่าวันพรุ่งนี้ พอคุณอยู่ใกล้คนแบบนี้ คุณจะกล้าฝันและกล้าวางแผนมากขึ้นโดยไม่รู้ตัว เก้า. ความขี้อายในการพัฒนาตัวเองจะหายไป คุณจะไม่รู้สึกแปลกที่อ่านหนังสือ เรียนคอร์ส หรือพัฒนาทักษะ เพราะแฟนทำให้การเก่งเป็นเรื่องปกติ สิบ. คุณเริ่มเลือกสิ่งที่ดีต่อชีวิตมากขึ้น ทั้งอาหาร การพักผ่อน และการใช้พลังชีวิต เพราะเห็นแฟนดูแลตัวเองอย่างจริงจัง คุณก็อยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้น สิบเอ็ด. คุณไม่อยากเป็นภาระของใครอีกต่อไป เมื่อแฟนพึ่งพาตัวเองได้ คุณจะเริ่มอยากยืนบนขาของตัวเองให้มั่น ไม่ใช่เกาะใครเพื่ออยู่รอด สิบสอง. ความมั่นใจจะค่อยๆ โตขึ้น การอยู่กับคนเก่งไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกด้อย แต่กลับทำให้คุณเชื่อว่า ถ้าเขาทำได้ คุณก็ทำได้เหมือนกัน สิบสาม. คุณเริ่มวางเป้าหมายเป็นเรื่องเป็นราว จากคนที่ใช้ชีวิตไปวันๆ จะเริ่มเขียนเป้าหมาย คิดเป็นขั้นตอน เพราะเห็นแฟนใช้ชีวิตอย่างมีทิศทาง สิบสี่. คำว่าเดี๋ยวค่อยทำจะน้อยลง แฟนที่ลงมือทำจริง จะทำให้คุณรู้ว่า การรอไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น มีแต่การเริ่มเท่านั้นที่เปลี่ยนอะไรได้ สิบห้า คุณเริ่มรับฟังคำเตือนมากกว่าคำชม เพราะคนเก่งมักพูดตรง พอคุณชินกับความจริง คุณจะโตเร็วขึ้น และไม่กลัวคำติอีกต่อไป สิบหก คุณจะไม่อยากกลับไปคนเดิม เมื่อได้เห็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นของตัวเอง คุณจะรู้ว่าการพัฒนาตัวเองมันสนุกกว่าการอยู่ที่เดิมมาก สิบเจ็ด ความรักกลายเป็นแรงผลักไม่ใช่ที่พัก แฟนไม่ได้มีไว้ให้คุณหยุด แต่มีไว้ให้คุณไปไกลขึ้น พร้อมกันและแข็งแรงขึ้นทั้งคู่ สุดท้ายคุณจะรู้ว่า เลือกแฟนดีชีวิตเปลี่ยนจริง เพราะคนข้างๆ ไม่ได้เปลี่ยนแค่หัวใจ แต่เปลี่ยนวิธีคิด วิธีใช้ชีวิต และอนาคตของคุณทั้งเส้นทาง